สวัสดีครับ ผม กบนาครับ มื้อนี้ครับ ผมมีความฝันจากน้องจิ๊บครับ น้องจิ๊บ เป็นน้องสาวครูทิพย์ครับ ล่าสุดครับ น้องจิ๊บเนี่ยคือเพิ่นถือเลข065ครับ พันคูณพัน ได้โต๊ด ได้แค่โต๊ดครับแต่ได้1,000แต่ได้ผ่านเว็บ เข้าใจ ได้เยอะมากครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับ น้องจิ๊บครับ ถ้าซื้อ905เขาจ่ายแค่นิดเดียวครับแต่นี่คือน้องมันซื้อ605ครับเพิ่นซื้อตั้งแต่ต้นๆไอ้มือแรกๆเลยครับหลังจากที่เลขออกเนาะหลังจากที่ต้นๆงวดเลยเพิ่นซื้อไว้ ก็เลยได้เยอะ1,000ครับถึงจะได้โต๊ดแต่ก็ได้เยอะอยู่065มันเป็นเลขทะเบียนรถของ น้องจิ๊บแหละครับ น้องจิ๊บนี่คือเป็นน้องสาวของครูทิพย์นะครับครูทิพย์ที่ว่าเราเคยฝันเห็นน้องสาวว่ารถเนี่ย มาพังอยู่หน้าโรงเรียนครับนี่แหละคือนี่แหละ ครูทิพย์เป็นพี่สาวของน้องจิ๊บน้องจิ๊บ เพิ่นถือเลขคือ065ทะเบียนรถ มื้อนี้ผมจะมาเล่าความฝันของน้องจิ๊บครับ จริงๆแล้วผมไม่ได้คุยกับน้องจิ๊บนะผมคุยกับครูทิพย์ครูทิพย์เพิ่นเล่าความฝันของน้องเพิ่นให้ผมฟังผมก็จะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังอีกรอบนึงครับที่ไปที่มาเนาะ คือเพิ่นฝันว่า เพิ่นเกี่ยวกับรถคันนี้แหละ ที่ไปที่มาเนาะเหตุผลที่ว่าเพิ่นถือเลข065เพราะว่าเพิ่นสื่อตามความฝันของพี่สาว ก็คือเลขทะเบียนรถก็คือ095 065นะครับที่ว่าเพิ่นถือเลข แต่ว่างวดนี้คือ น้องจิ๊บ เพิ่นฝันเองครับฝันเกี่ยวกับรถคันนี้แหละบัดนี้ ฝันว่ารถมันร้องครับ รถจอดไว้อยู่กลางเว้นแดดๆเลย มันฮ้องอยู่กลางแดดเลย ฮ้องปีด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  จนคนเขาหนวกหูนะ ในฝัน ร้องนานมากแต่ น้องจิ๊บนี่คือ ได้แต่ยืนมอง ปล่อยเลยปล่อยให้มันฮ้องไปเลยรำคาญ มัน ให้มันฮ้องไปเลย เดี๋ยวมันก็เศร้าเอง นี่คือ เพิ่นบอกว่าในความฝันในเพิ่นบอกแบบนี้ครับ มันฮ้องดังหลายก็ปล่อยให้มันดับเองมันว่าซั่นในความฝัน ประมาณนี้ครับ ฝันแค่นี้ครับนี่คือฝันของน้องจิ๊บฝันว่ารถ ของตัวเองเนี่ยคือมันร้องกลางวันแสกๆเลย ฮ้องดังแห้งแล้วก็ฮ้องนานด้วย ฮ้องนานแห้งฮ้องนานด้วยทะเบียนรถครับ ผมขอบอกทะเบียนรถดีกว่า ทะเบียนรถของน้องจิ๊บก็คือ1095 1095นี่คือทะเบียนรถของน้องจิ๊บ ที่ไปที่มาที่ว่าเพิ่นถือ065ก็เพราะว่า เพิ่นก็ซื้อ095แล้วก็065นี่แหละครับที่ไปที่มา แต่งวดนี้คือฝันว่ารถคันนี้แหละว่ามันร้อง มันสิออกอีกอยู่บ่ล่ะในเมื่อมันออก065ไปแล้ว หรือมันสิออก095บ่งวดนี้ นะครับเนาะ หรืออาจจะเป็น195 105บ่1559 19 109อย่าลืมไปตัดเล่นครับผมจะไม่ขออนุญาตแยกเลขให้นะครับเพราะว่าถ้าหากว่าแยกเลขเลยปั๊บมันจะกลายเป็นเลขหลายหาง หลายคนอาจจะสับสนครับ ก็ลองพิจารณาครับ1095มันอาจจะออก109อีกรอบหนึ่งก็ได้อาจจะเป็น095 195นะครับเนาะก็แล้วแต่หรืออาจจะไปตัดเล่น2ตัวบ้างก็ได้ เหตุผลที่ว่าน้องจิ๊บถูกเลข065ก็เพราะว่า พี่สาวเพิ่นน่ะคือครูทิพย์เนี่ยเพิ่นฝันว่า น้องสาวเนี่ยคือขับรถมา ชนอยู่หน้าโรงเรียนเพิ่นก็เลยตามเลขรถครับมา2งวดก็ออกจริงๆครับถือว่าครูทิพย์นี่คือฝันแม่นมากน้องสาวเพิ่นก็เลยตามเลขตัวเก่าทะเบียนรถ งวดนี้น้องสาวเพิ่นฝันเองเลยว่ารถมันร้อง เพิ่นก็เลย จะขอซื้อ ทะเบียนรถ ของเพิ่นนี่แหละครับ อีกรอบหนึ่ง ก็ลองพิจารณาครับงวดวันที่16กรกฎาคม66เนี่ยคือผมก็บ่สามารถว่าเลขตัวนี้มันจะมาเด้อเลขตัวนี้มันจะออกเด้อผมไม่สามารถบอกได้ครับว่ามันจะออกหรือไม่ออก แต่ว่าบอกถึงเนาะครูที่เป็นคนที่ฝันแม่น มาก งวดนี้น้องสาวก็คือน้องจิ๊บเป็นคนฝันไม่รู้ว่าจะแม่นเหมือนพี่สาวไหม แต่ว่า ครูทิพย์เนี่ยคือเพิ่นบอกว่า ก็ไม่แน่นะเพิ่นว่า ก็บ่แน่มันอาจจะออกอีกเด้อผีเด้อเพิ่นว่า มันอาจจะออกอีกก็ได้มันอาจจะพัวพันในเลขตัวเดิมก็ได้ นะครับขนาด109 19ยังออกบ่อยได้เลยงวดนี้อาจจะออกอีกก็ได้ ก็เรามีหน้ามั้งครับ งวดวันที่16กะแนวเราบอกฝัน จุดปุดครับสั้นหน่อยเดียวผมกับบ่ฮู้สิไปตอบเลยนะ หลายๆคนครับฝันเกี่ยวกับรถส่วนใหญ่มันก็จะมาเลขรถแหละครับ แต่บ่มีหยังหลายนะครับเนาะฝันว่ารถมันร้อง แต่ในความฝันคือ เราก็บ่ได้เฮ็ดจังได๋ครับเราก็ยืนเบิ่งรถเจ้าของมันฮ้องล่ะปล่อยมันฮ้องไปเลยกลางเว้นแสกๆเนาะเราก็เลยบ่ย่างเข้าไปครับ นาน2นาน3นานนะครับจนกว่ามันจะดับครูจิ๊บก็ปล่อยให้โอ้ น้องจิ๊บก็ปล่อยให้รถคันนั้นมันดับ คือทะเบียนรถก็คือ1095นะครับ บ่แน่นะครับเนาะ065อาจจะออกแล้วงวดนี้อาจจะมา095ก็ได้ เพราะว่าเลขในวัง มาบ่อยมาก นี่109บ่แน่ครับอาจจะมางวดนี้ก็ได้อาจจะออกอีกรอบเนาะ มีเลขตัวใดที่พันออกนะเดี๋ยว 1095 019ออกแล้ว ก็เหลือครับ ก็เหลือ905ของพระเทพยังไม่มาหรืออาจจะมากกันเนาะเพราะว่า605เป็นเลขที่กลับกันก็เลยไม่ค่อยใช่เท่าไหร่ แต่ถ้ามาอาจจะมา905อีกรอบหนึ่งก็ได้ หรือจะเป็น901บ่901ของร9หรือจะเป็น910ของร10บอกไปมากันเลขหลายตัวครับแต่ผมถามเนาะว่า น้องจิ๊บเพิ่นซื้อน่ะคือเพิ่นจะซื้อเลขตัวไหนหลักบ่เป็นหลักๆไหมครูทิพย์ เพิ่นก็บอกว่า หนูก็บ่ฮู้กันว่าเพิ่นซื้อเลขตัวใดเป็นหลักๆแต่เมื่อกี้คือเพิ่นซื้อเลขหลายตัวเนาะซื้อเลข3ตัวนี่คือเป็นหลักเพิ่นก็เลยถือเลข065ในนั้นงวดนี้คือเพิ่นว่า บ่แน่ไอ้065นี่คืออาจจะตัดออกเลยก็ได้เพราะว่ามันออกแล้วก็เหลือ109 095 195 105ประมาณนี้ ก็ลองพิจารณามั้งครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดครับไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ เลขกลมๆครับ ที่เขาหมุน แต่ว่า เงินเขาครับมันเป็นผู้ลงทุนแต่เขาก็อยากถูกนะครับเนาะ แต่ให้ทุกคนครับลองสังเกตเบิ่งว่า เลขของน้องจิ๊บเนี่ยถ้าหากว่าตรงกับเลขของใครที่ว่าเพิ่นฝันแม่นๆเขาก็ลอง จดไว้ครับเพื่อเปรียบเทียบไว้เป็นแนวทาง น้องจิ๊บ ครั้งแรกครับที่เล่าฝันให้ฟัง ผมก็เอาเลขตัวนี้คือให้ทุกคนได้พิจารณาครับเนาะเพราะว่างวดที่ผ่านมาเมื่อกี้มันถูกหลายเติมเนาะถูกได้เยอะได้งวดนี้แปลกไหมมีแต่คนได้จับเงินได้หลายไหม จริงๆครับผมไม่รู้ว่าแต่ละคนจะได้จับเงินเยอะไหมแต่ว่าเนี่ยส่วนหลายคนที่เพิ่นบอกฝันเนี่ยคือเพิ่นซื้อเยอะจริงๆครับ แต่ว่าผมเนี่ยครับไม่ได้จับเงินเยอะเลยครับจับเงินน้อยๆบ่คือปีที่แล้วนะครับเนาะปีที่แล้ว2ปีแล้วที่ว่าผมจับเงินหลายๆนะงวดนั้น ทุนยังเยอะครับยังมีเงินทุนเยอะก็เลยกล้าซื้อเยอะทุกมือครับซื้อน้อยครับ ซื้อน้อยเงินทุนบ่มี โอเคครับเดี๋ยวให้ทุกคนครับลองพิจารณาดูครับ ความฝันของน้องจิ๊บ หากว่ามักเขาลองจดไว้ครับแต่ถ้าหากว่าบ่ชอบก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอลุ้นความฝันของคนอื่นต่ออีกรอบหนึ่งครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ